ครับก็ขอสวัสดีนะครับผมมาเจอกับผมกันอีกแล้วกันในเกม Cuphead และผม NeverMind โหผมเปิดรายการดีปะเนี่ย มีตรงไหนเล่นอีกบ้างเอ่ยไหนดูซิไหนดูซิ ตรงนี้เหมือนเราจะไปเกาะต่อไปได้เลยนะแต่ผมไม่ไปก่อน ไม่ต้องถามเลยว่าสู้กับใครเสียงแม่งบอกมาแต่ไกลเลย มังกรละสิ มังกรต้องขับเครื่องบินอีกปะเนี่ย อ๋อไม่นะครับ ตัดไม่ถึง ว้าย โอ้ยเชื่อผมต้องเล็งด้วยเนี่ย นี่ผมอาจยิงอย่างนี้ก็ได้ครับ เอ้ยเอ้ยยังครับยังครับ โอ้ยชีวิตสุดท้ายครับ ยังบอกนะว่าข้างหลัง เฟสสุดท้ายแล้วเอาใหม่
A brawl is surely brewing. And begin!
ทำไมก็ รู้สึกว่าเจอมังกรผมรู้สึกเหนื่อยแปลกๆนะ อาจจะเป็นเพราะแบบผมต้องกระโดดตลอดเวลาละมั้ง เฮ้ยเชี่ย กดผิดครับกดผิดเมื่อกี้ โคตรกดผิดเลย ผม ไม่ถนัดเลยวะแบบมันมีพื้นที่ไม่พอไงนึกภาพออกไหมแล้วผมแบบเลิกลักเลิกลักอะนึกภาพ เชื่อผมว่าโอ้โหขนาดนี้ simple นะแล้วเรกูล่าจะลากยากขนาดไหนวะเนี่ย What the fuck ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้อะ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้อะ เอ้ยผมลืมเปลี่ยนปืน เอาไปแกนตูมเอ้ย โดน damage อีกแล้วเนี่ย เฮ้ย อ่า นิดเดียว
This match will get red hot. And begin!
แล้วถามว่าทำไมผมยิงไว้ข้างหลังนะ คือกระสุนมันจะได้แบบเด้งมาโดนไง เจ้ย เจ็บโว้ย เจ็บโว้ย เว้ยเหลือชีวิตสุดท้ายละ รู้สึกทรมานจังเลย ทำไมเกมนี้มันทรมานอย่างนี้ Again วู้วู้ วู้ เอ้ย เอ้ย โดนจะได้ Yes อ่า นี่ขนาด simple นะเนี่ย อ๋อ นี่ผมควรเคลียร์มังกรก่อนเหรอ เอ้ย เอ้ย ผมยังไม่เปลี่ยนเลย ผมใช้นี่ก่อน มา let's go ครับ
A great slam and then some. And begin!
บ้าเอ้ย มันพ่นได้2ลูกสินะครับ กระโดดบ่อยขึ้นสินะครับ ผมมีแผลละ เราจะใช้ปืนที่เราคุ้นเคยนะฮะ ไป let's fucking go อย่า วู้เกือบไปครับว้ายโดนครับ หายเจ็บครับผม เฮ้ย ก้อนเมฆมันก็สปอนมาเฮียเกิน ใช่ไหมเนี่ย <coughs> โอ้ยคอผม โอ้ มันถี่มากเลย โอเค ผม ต้องใจเย็นกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอแทนนี่ไซเลนหมด ไป วู้ เกือบแล้วครับ แพรรี่ทันละ วู้ฮู้ มันคืออะไรอ่ะ ผมต้องไปอ่านความสามารถอาวุธสักหน่อยแล้วทุกคน เฟส3สินะมาเลย เว้ยเชีย มาเป็น ไฮด้าเลยนะครับอุ้ย ยากเกิน โอ้โหยากเนี่ยยากยากครับยากยากครับ ยากครับยากยาก ยากจนแบบจะร้องไห้ <laughs> เออเอาวันนี้มันก็เป็นแบบความแรงแต่ ช่างมันเถอะ มีทั้งความแรงแต่มีความเสี่ยงด้วย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ผมลกว่ะผมลกเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยโดนได้ไงวะน่ะ ผมแดดผิดทางแน่เลยวะ คือแบบด่านเชียร์เนี่ยด่านแรกก็ยังไม่ผ่านเลยทุกคน จะร้องไห้แล้วนะ โอ๊ย <laughs> ลืมดูไฟ ว่าเอ้ย สมาธิเริ่มมาอยู่กับเนื้อตัวแล้วตอนนี้ พอมีสมาธิกับไฟก็เดินทางพอมีสมาธิทั้งสองอย่างก็โดนอะไรสักอย่าง มีสมาธิอย่างหนึ่งก็โดนอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่า อ่า เสียงแห่งความทรมาน เสียงกำลังร้องไห้ เว้ย ลื่นเว้ยลื่น เจ้ยเชี่ยลื่นอีกแล้ว โอ้ my god โอ้ my god เจนไว้แทนแทนนี่เจนไว้เดี๋ยวไม้เอาหน่อยดิวะเฮ้ย ผมต้องหลบฝั่งซ้ายไว้ผมหลบฝั่งซ้ายไว้ โอเค นี่สินะการเรียนรู้ ทำไมมันทรมานอย่างนี้ โอ้ my god เหลือมาแค่ชีวิตเดียวเนี่ยนะ
This match will get red hot. And begin!
แล้วฉันจะสู้ยังไงล่ะเนี่ย
High-class bout. It's on!
มันมีปุ่ม quit Game ให้เลยนะแบบหัวร้อนคือเคลี้ยงจอยทิ้งอะอะไรเงี้ย บอสเหลือตัวเดียวแล้วนะฮะ บอสเหลือตัวเดียวแล้วจริงๆ แป๊บนึง แป๊บนึง ผมเปลี่ยนปุ่มก่อน ผมเปลี่ยนปุ่มก่อน โอเคผมเปลี่ยนปุ่มละ ผมเปลี่ยนปุ่มยิงมาทุกคน
Good day for a swell battle. Here goes.
ปุ่มยิงปุ่มนี้น่าจะทำให้ผมยิงง่ายขึ้นนะ โอ้ยผมใช้ controller ในการเล่นทุกคนรู้อยู่แล้วแหละ โอเค ถือว่าเป็นการมาที่ดีนะครับ การเปลี่ยนปุ่ม controller ของผม เปลี่ยนปุ่มยิงนะ
A brawl is surely brewing.
แล้วเริ่มต้นได้ดีครับ แต่ผมแทบจะไม่ใช้ปุ่มแดชเลยนะ ทุกคนสังเกตไหม ผมเปลี่ยนปืนดีไหม ลองดูก่อน
A great slam and then some. Here goes.
เว้ยเสียสองชีวิตงงๆงี้เลยเหรอ่ะ โอเค ใช้ปืนนี้อะไรเลยดีกว่า เฉยผมว่าปืนเดิมดีอยู่แล้วอะ <laughs> หัวใจของผม กำลังจะแตกสลายเป็นเสี่ยงๆเลยครับ หมายสัตว์ยิงแรงแบบนี้กูยิงทิกแท็กโทเลยเฮีย เอ้ย โอ้ คือถ้าเรายิงไฟอะไอไฟข้างในมันจะกระจายไง แล้วผมก็เลยต้องหาอาวุธที่แบบแล้วปืนติดตามอะมันยิงโดนไฟไงทุกคน แล้วผมต้องหันหลังไปยิง แต่ว่ามันก็มีโอกาสแต่นะผมใช้ปืนติดตามอะดีแล้ว เอ้ยผมโดนอะไรแบบนี้อีกละ เฮ้ย อ้า อ้าทรมานจังเลย สู้กับตัวนี้มันทรมานจังเลย ผมใช้เวลากับมังกรตัวนี้มา เกือบชั่วโมงแล้วเนี่ย โอ้ my god ผมเราไม่อยากให้คนดูเห็นหน้าผมตอนนี้จริงๆเลย โอ้ยผมไม่ค่อยแดดอะ เจ๋ย เออ Fuck ครับผม คือคลิปหลังจากนี้นะครับผมก็ต้องขออภัยผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็คือ ผมเกิดปัญหาในตอนอัดนิดหน่อยนะครับ คือตัวแจ็คหูฟังอะอยู่ๆมันเกิด ไม่ใช่ดิ ต้องบอกว่าตัว USB ช่อง USB ของ sound card ผมอะอยู่ๆมันก็พังเลยครับ แบบพังตรงนั้นเลย <laughs> ก็แล้วทำให้คลิปที่ผมอัดหลังจากเนี้ยมันจะไม่ได้ยินเสียงไงครับ แล้วแบบ ก็ประมาณนั้นนะผมก็เลยแล้วเดี๋ยวต้องก็คือเสียงที่เกิดอ่ะมันมี noise ขึ้นมาเยอะมากครับ noise ก็ประมาณเสียงรบกวนนะครับ ซึ่งมันก็ไปบังเสียงเกม ที่เราเล่นด้วยไงครับ หลังจากนี้ผมก็เลยต้องมาอัดเสียงแยกนะครับ นี่ก็คือผมจะเอาเป็นด่านสุดท้ายเลยนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้คือแบบผมตายเยอะมากเว้ยแบบตายก็เหมือนคลิป ก็คือเหมือนก็คือเท่ากับคลิปก่อนหน้านี้เลย ผมตายประมาณนั้นเลย เดี๋ยว part หน้าผมจะเปิดให้ดูนะว่าผมตายเพิ่มเท่าไหร่ เดี๋ยวผมลองไปเปิดให้ดูนะครับ โอเคครับ หลังจากนี้ก็ต้องไม่มีเสียงนะครับ มีแค่เสียงพูดเสียงเดียว เสียงนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็จะไม่มีเสียงยาวๆจนจบคลิปเลยนะครับ หลังจากนี้แต่ผมเอามาแค่ด่านเดียวนะครับ ด่านที่ผมผ่านแล้วเท่านั้นนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็ถึง จบด่านแล้วนะครับ ยังไงก็ เรื่องเสียงที่หายไปก็ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้จริงๆนะครับ ยังไงไว้เจอกัน part หน้า ขอลาไปก่อน ส่วนสำหรับใครที่ยังไม่ Subscribe นะครับ ผมขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับปุ่ม Subscribe ที่อยู่ด้านล่างของท่านนะฮะ ผมฝาก Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ถ้าผมทำแล้วมีคนดูผมก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าไม่มีคนดูผมก็นั่นแหละ ไม่ผมก็ทำอยู่ดีแหละ ยังไงก็ไว้เจอกัน part หน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ